มาแล้วครับกราบสวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เข้าสู่เกม LINERangers ในวันนี้นะครับ ช่วง 4 ทุ่มทำ quest นะครับ มีของขวัญอะไรมาแจกเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ ได้ข่าวว่ามีของดีระดับเกียร์แบบตำนานตำนานมาแจกกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เข้าไปให้มัน โหลดอยู่ครับโหลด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 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เกียร์อะไรนะ ฟรึบโอ้โหเกียร์จักรยานครับผม จักรยานเวสสัน เชดแค่นี่เป็นเกียร์ limited นะครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะ นานๆมาทีนึงนะครับโอ้น้องๆนะ เฟสสันนะครับจักรยานเฟสสันจาตจระเข้นะครับอันนี้ นะครับมากันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ นี่นะครับ แล้วก็เขาก็จะแจกนะฮะ login พิเศษฉลองจัด collabo อินุยชะ นะครับจักรยานเฟสสัน1คันนะครับ แล้วก็ตั๋วกาชา ทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ15ประมาณ15ใบเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็นี่อีก5นะครับ login 7วันนะครับ ทั้งหมด15ใบนะครับ อย่าลืม login แล้วก็ไปรับกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นจักรยานคันนี้นะฮะ โอเคนี่นะครับ ที่เขาบอกว่าแจกเกียร์สุด limited ก็แจกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับไปแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะฮะมาดู การอัปเกรดเกียร์ตัวนี้กันหน่อยไหมว่ามันจะดีขนาดไหน นะฮะ เกียร์ตัวนี้ เดี๋ยวน้องๆไปดูกันเอาเองแล้วกันนะ ว่ามันหมุนเยอะ ครับไปดูกันเอาเองแล้วกันว่ามันเกียร์นะมัน เป็นยังไงนะฮะจักรยานสีแดง เอายังไม่ได้ไปรับเลย นะครับ มันต้องออกไปรับที่กล่องก่อนนะครับ นะ นี่ฮะรับ โบะเข้าให้เอาไปดูกันครับ นี่ ฟรึบ นะฮะ ดีนะครับจักรยานสีแดงนะครับ อัปเกรดเข้าไปนะครับแหม ดูนะมันเป็นของในตำนานนะครับหาไม่ได้อีกแล้วนะครับน้องๆอย่าลืมนะครับเก็บสะสมมันไว้นะครับเป็นคอลเลคชันเท่ๆนะครับ ไม่มีขายอีกแล้วนะครับ หายากนะครับ หายากไม่พอนะครับก็หาคน หายากเหมือนกันที่คนที่จะใช้นะครับ <laughs> หายากไม่พอนะครับ หาคนใช้ยากกว่ากันครับวันนี้ นะ แม่ ดูกันแล้วกันนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับดูเราเองนะ นี่อัพให้ดูแบบสุดๆเลยนะครับ อ่ะ นี่นะ อัพกันจนสุดแล้วนะครับ นี่นะฮะโอ้โห ระดับเกียร์ระดับนี้นะครับหลบหลีกป่าเข้าไป 20.7 นะฮะป้องกันกายนะครับธรรมดาไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ป้องกัน เวทนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆจักรยานสีชมพูนี่นะครับ ไปแล้วครับ นะเจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายปิ้นปิ้น